สวัสดีค่ะ กลับมาคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องงานใหญ่ของวงการกีฬาไทยค่ะ วันนักกีฬายอดเยี่ยมประจำปี 2567
ครับผม งานนี้จัดโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬา เพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ เราไม่ได้จะมาไล่รางวัลเฉยๆนะคะ แต่จะมาดูว่าความสำเร็จของนักกีฬาแต่ละคนในปีที่ผ่านมาเนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาพรวมกีฬาไทยบ้าง
ใช่เลยครับ งานนี้เหมือนเป็นภาพสะท้อนความเคลื่อนไหวสำคัญสำคัญทั้งปีเลย มีทั้งประวัติศาสตร์ใหม่ ดาวรุ่งที่แจ้งเกิด แล้วก็การส่งไม้ต่อที่น่าสนใจครับ ปี 2567 นี่เรื่องราวเยอะจริง
งั้นเรามาเริ่มที่ไฮไลท์สำคัญสำคัญกันเลยดีกว่าค่ะ นักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมก่อนเลย ฝ่ายชายเป็นใครคะปีนี้
ๆ ฝ่ายชายตกเป็นของวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์จากแบดมินตันครับ
อ๋อ น้องวิว ที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกชายเดี่ยวที่ปารีส
ครับผม ผลงานถือว่าสุดยอดมากครับ
ค่ะ แล้วส่วนฝ่ายหญิงอันนี้น่าจะนอนมาเลยใช่ไหมคะ
อู้ชัดเจนมากครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นที่สุดแห่งปีจริง ๆ น้องเทนนิส เรืออากาศโทหญิงพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับ
คว้าไป 2 รางวัลใหญ่เลย
ใช่ครับ ทางนักกีฬาสมัครเล่นหญิงยอดเยี่ยม แล้วก็รางวัลสูงสุดของงานคือ ยอดนักกีฬาไทยครับ
โห การคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงสมัยที่ 2 ติดต่อกันนี่ คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ไม่เคยมีนักกีฬาไทยคนไหนทำได้มาก่อน
แล้วการที่น้องเทนนิสประกาศอำลาทีมชาติหลังความสำเร็จครั้งนี้ล่ะคะ ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญมันส่งผลยังไงบ้าง
ก็เป็นการปิดฉากที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ แล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆครับ การจะยืนระยะในระดับท็อปได้นานขนาดนี้ มันต้องอาศัยวินัยความทุ่มเทมหาศาลเลย
ค่ะ
การอำลาของน้องเทนนิส แน่นอนว่ามันก็ทิ้งช่องว่างไว้ในทีมเทควันโด แต่ขณะเดียวกันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ ให้นักกีฬารุ่นน้อง แล้วก็เปิดโอกาสให้ดาวรุ่นใหม่ๆ ได้ก้าวขึ้นมาด้วยครับ
เป็นทั้งจุดสิ้นสุดและจุดเริ่มต้นใหม่นะคะ ทีนี้จากโอลิมปิกมาดูฝั่งนักกีฬาอาชีพกันบ้างค่ะ ฝ่ายชายยอดเยี่ยม
ฝ่ายชายคือ ก้องสมเกียรติจันทรา นักบิดทางเรียบของเราครับ
อ๋อ พี่ก้อง ผลงานในโมโตทูปี 2024 ก็ถือว่าดีมาก จบที่ 12 ของโลก แล้วก็ได้ที่ 4 ที่บุรีรัมย์ด้วย
ครับ แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น คือก้าวต่อไปในปี 2025 นี่แหละครับ
ที่จะได้ไปแข่งโมโต GP
ใช่ครับ เป็นนักแข่งไทยคนแรกในประวัติศาสตร์เลย ที่จะได้ลงแข่งในรุ่น MotoGP ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดแล้วของการแข่งมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก
โห นี่มันไม่ใช่แค่ร่างส่วนตัวแล้วนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ นี่คือการยกระดับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยไปสู่แผนที่โลกจริง ๆ มันท้าทายมากนะครับระดับนี้
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ส่วนนักกีฬาอาชีพหญิงยอดเยี่ยม ก็ไม่น้อยหน้ากันเลย โปรจีน อาฒยา ฐิติกุล
ครับผม โปรจีนของเราปี 2024 คว้าไป 2 แชมป์ LPGA ทัวร์
แล้วแชมป์สุดท้ายของปีนี่รางวัลใหญ่มากใช่ไหมคะ
ใหญ่มากครับ CME Group Tour Championship เงินรางวัลสำหรับแชมป์นี่สูงถึง 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห4 ล้าน
ครับ เป็นสถิติสูงสุดของกอล์ฟหญิงเลยทำให้โปรจีนกลายเป็นผู้ทำเงินรางวัลรวมสูงสุดใน LPGA ทัวร์ปีนั้นด้วยยอดรวมกับ 6.1 ล้านดอลลาร์
คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 210 ล้านบาท
ประมาณนั้นเลยครับ ตอกย้ำสถานะนักกอล์ฟหญิงระดับแถวหน้าของโลกจริง ๆ ครับ
โอ้โห มีแต่เรื่องน่าทึ่งนะคะ ไม่ใช่แค่รุ่นใหญ่เนอะ พลังของนักกีฬารุ่นใหม่ๆ ก็น่าจับตาเหมือนกัน นักกีฬาเยาวชนชายยอดเยี่ยมปีนี้
เป็นเวฟวีรพลวิชุมาครับ นักยกน้ำหนัก
อ๋อ น้องเวฟที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกรุ่น 73 กิโล นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าเกินคาดมาก ๆ เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงจริงๆ
แล้วเยาวชนหญิงล่ะคะ
เยาวชนหญิงคือน้องน้ำมนต์วารีระยาสุขเกษม นักกีฬาสเก็ตบอร์ดครับ
น้องน้ำมนต์ที่ไปโอลิมปิกด้วยอายุน้อยที่สุดเลย
ครับ แม้จะไม่ได้เหรียญกลับมาจบอันดับ 17 สตรีทหญิง แต่การเป็นนักกีฬาไทยอายุน้อยสุดที่ได้โควต้าไปปารีสเนี่ย มันมีความหมายมากนะครับ
ค่ะ มันช่วยปลุกกระแส
ใช่ครับ ปลุกกระแสสเก็ตบอร์ดสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆ เยอะเลย กีฬานี้ก็ยังค่อนข้างใหม่ในโอลิมปิกด้วย
ยังมีรางวัลฝั่งมวยไทยด้วยนะคะ
ครับผม มวยไทยอาชีพยอดเยี่ยมคือขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน สถิติดีมาก ชก 6 ชนะ 5 แพ้ 1
ส่วนมวยไทยประยุกต์ยอดเยี่ยมก็เป็นของนาบิลอานาน นักชกที่มีเชื้อสายไทย แอลจีเรีย ฝรั่งเศส
ครับ และอีกกลุ่มที่ผลงานโดดเด่นระดับโลกจริง ๆ คือนักกีฬาคนพิการครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ยอดเยี่ยมชายคือใครคะ
ชัยวัฒน์รัตนะนักวีลแชร์เรซิ่งครับ โอ้โห ผลงานสุดยอด คว้า1ทอง100 เมตร ที่ทำลายสถิติพาราลิมปิกด้วย แล้วก็อีกหนึ่งเงิน 800 เมตร จากพาราลิมปิก 2024 ที่ปารีสครับ
สุดยอดค่ะ แล้วฝ่ายหญิงนี่คือตำนานตัวจริงเลย
ใช่ครับ สายสุนีจะนะ นักวีลแชร์ฟันดาบ สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง
คว้าคนเดียว3เหรียญทอง
3 เหรียญทองครับ และมีอีกหนึ่งทองแดงประเภททีมด้วยจากพาราลิมปิก 2024 โอ้โห นี่มันเหลือเชื่อมาก
ในวัย 47 ปีนะตอนนั้นด้วยนะคะ
ๆ ครับ มันสะท้อนถึงความไม่ย่อท้อ การเตรียมตัว สภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมาก ๆ เป็นแบบอย่างที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ
ค่ะ นอกจากนักกีฬาแล้ว เบื้องหลังความสำเร็จก็สำคัญ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมปีนี้
ก็ต้องเป็นโค้ชเช ชัดชัยเชครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องเทนนิสและทีมเทควันโดไทยมาตลอด
ซึ่งก็ทำให้สมาคมกีฬายอดเยี่ยม ตกเป็นของสมาคมเทควันโดไปด้วยเลย
ถูกต้องครับ ผลงานชัดเจนมาก
แล้วก็มีทีมกีฬายอดเยี่ยมอีเวนต์ด้วย
ครับ อันนี้เป็นทีมเทเบิลเทนนิสหญิงที่สร้างประวัติศาสตร์เหมือนกัน คว้าอันดับ 5 โอลิมปิก เป็นผลงานดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา
ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลอื่น ๆ อีกอย่างธรรมาภิบาลก็มีสมาคมแบดมินตันกับสมาคมกีฬาคนพิการได้ไป แล้วก็มีรางวัลบุคลากรทรงคุณค่าด้วย
ครับ ก็มอบให้ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้วงการกีฬามาอย่างยาวนาน
สรุปแล้วภาพรวมปี 2567 นี่คือปีทองของนักกีฬาไทยในหลายประเภทกีฬาเลยนะคะ ทั้งสมัครเล่น อาชีพ เยาวชน คนพิการ บนเวทีระดับโลกทั้งนั้นเลย ค่ะ
คือพอตำนานอย่างน้องเทนนิสอำลาเวทีไปในขณะที่ดาวรุ่งอย่างน้องน้ำมนต์กำลังฉายแสง หรือก้าวสำคัญของก้องสมเกียรติในเวที MotoGP
มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ ชวนให้คิดต่อว่า แล้วกีฬาประเภทไหนหรือว่าใครกันแน่ที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่ ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ให้วงการกีฬาไทยได้ตื่นเต้นกันอีกในปีต่อๆไป